Channel Apple Story รวมหลากหลายเรื่องราว มีทั้งสาระน่ารู้และความบันเทิง กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ Channel Apple Story วันนี้ช่องของเราจะพาทุกคนมาส่องคอมเมนต์ของชาวต่างชาติกัน ซึ่งก็ได้มีชาวต่างชาติมาโพสต์ตั้งกระทู้ถามว่า ศิลปะมวยไทยสามารถใช้ป้องกันตัวได้จริงหรือไม่ และมวยไทยเองก็ยังถือว่าเป็นกีฬาอีกชนิดหนึ่งที่ทำให้คนทั่วโลกได้รู้จักประเทศไทยมากขึ้น ซึ่งกีฬามวยไทยในปัจจุบันถือว่าได้รับความนิยมไปทั่วโลก มีการเกิดขึ้นของค่ายมวยและศูนย์ฝึกสอนมวยไทยในประเทศต่างๆทั่วโลกมากมายหลายเชื้อชาติ และหลังจากที่เรื่องราวดังกล่าวได้เผยแพร่ออกไปก็ได้มีชาวต่างชาติเข้ามาพูดคุยแสดงความคิดเห็นกันหลากหลายมุมมอง โอเคค่ะ เรามาฟังคอมเมนต์กันเลยว่าพวกเขาจะมีความคิดเห็นว่าอย่างไรกันบ้าง มาเริ่มกันที่คอมเมนต์ชาวต่างชาติท่านแรกกันเลยได้กล่าวว่า มวยไทยนั้นสามารถใช้ทุกส่วนของร่างกายในการโจมตีและป้องกันตัว ซึ่งได้มีการสันนิษฐานว่าในสมัยก่อนนั้นมวยไทยได้ถูกใช้โดยทหารและชาวบ้านที่ปกป้องอาณาจักรและดินแดนของพวกเขา และเมื่ออยู่ในยามสงบสุขมวยไทยจึงเป็นการฝึกฝนไว้ใช้เพื่อเป็นการป้องกันตัว และความบันเทิงก่อนที่จะกลายเป็นกีฬามวยไทยในปัจจุบัน คอมเมนต์ท่านต่อมากล่าวว่าการเตะแต่ละครั้งของมวยไทยนั้นเจ็บมาก เพราะฉะนั้นฉันไม่อยากเชื่อสายตาเลยเวลาเห็นนักมวยไทยต่อสู้กันแล้วทำหน้าเหมือนไม่รู้สึกเจ็บอะไรเลย ฉันขอยอมนับถือใจพวกเขาจริงๆ คอมเมนต์ท่านต่อมากล่าวว่าฉันชอบมวยไทยมากเพราะว่าเป็นสิ่งที่แปลกใหม่สำหรับฉัน ฉันชอบลักษณะที่โดดเด่นของมวยไทยโดยเฉพาะการเตะ ซึ่งมันเป็นสิ่งที่มันไม่ง่ายเลยสำหรับฉันที่จะฝึกฝน การเตะเป็นเรื่องของพละกำลัง และมันก็ยากมากที่จะทำได้อย่างถูกต้อง แต่ฉันก็ชอบที่ได้ขึ้นสังเวียนและทำมันให้ได้ ซึ่งฉันจะต้องเรียนรู้และพัฒนาต่อไป คอมเมนต์ท่านต่อมาก็ได้มากล่าวสั้นๆว่า มวยไทยเป็นหนึ่งในศิลปะการต่อสู้ป้องกันตัวที่ดีที่สุด ที่คุณก็สามารถฝึกฝนมันได้ คอมเมนต์ท่านต่อมาได้กล่าวว่า มวยไทยพัฒนาให้ฉันเป็นคนที่ดีขึ้น และการที่คุณจะเก่งมวยไทยมันไม่ใช่เรื่องง่ายเลย คุณจะต้องสะสมชั่วโมงการฝึก ความเจ็บปวดรอยฟกช้ำ จุดเริ่มต้นของการฝึกมวยไทยของคุณจะต้องเสียสละหลายสิ่งหลายอย่าง คุณต้องพัฒนาร่างกายที่อ่อนแอของคุณให้แข็งแกร่ง สิ่งที่ฉันชอบเกี่ยวกับมวยไทยก็คือการได้ทดสอบกับผู้ฝึกสอนโดยตรง ถึงแม้ว่าเราจะเจ็บจากการทดสอบ แต่สิ่งนี้ก็ทำให้เราได้เห็นข้อผิดพลาดและนำมาปรับปรุงให้ดีขึ้น บนสังเวียนการต่อสู้ของมวยไทย คุณจะพบกับอารมณ์ที่หลากหลายที่จะมารบกวนจิตใจ ซึ่งการฝึกซ้อมที่มากพอจะทำให้เรามีสมาธิสามารถจัดการกับอารมณ์ต่างๆได้เป็นอย่างดี คอมเมนต์ท่านต่อมากล่าวว่ามวยไทยสอนให้ฉันได้ค้นหาเป้าหมายของชีวิต และสอนให้เราอย่าดูถูกตัวเอง และบอกกับตัวเราเองเสมอว่าตัวเรานั้นยังสามารถพัฒนาไปได้อีกมาก แต่เราต้องเชื่อมั่นในตัวเองฝึกฝนมันอย่างสม่ำเสมอและมีความปรารถนามากพอ มวยไทยไม่ได้เป็นแค่ศิลปะการต่อสู้ที่อันตรายและทรงพลัง แต่มวยไทยยังมีความสวยงามของศิลปะที่แฝงอยู่ และความมีน้ำใจของนักกีฬา คอมเมนต์ท่านต่อมากล่าวว่าในแง่ของการใช้ได้จริง ความหนักหน่วงของอาวุธหรืออะไรก็ตาม มวยไทยนี่แหละขึ้นชื่อว่าเป็นมวยที่อันตรายที่สุดในโลก แต่ศิลปะการต่อสู้แขนงอื่นมันก็มีเสน่ห์ในตัวของมัน แล้วแต่ผู้เล่นหรือผู้ฝึกจะสนใจมันในจุดไหนมากกว่า เช่น อาจจะดูการเล่นเทควันโดหรือจูโดรู้สึกว่าเท่ ดูชุดน่าเกรงขามมีสายคาดสีต่างๆดูอินเตอร์มีโอกาสได้ไปโอลิมปิกมากกว่าอะไรประมาณนี้เป็นต้น ดังนั้นหากตัดเรื่องของความครบเครื่องออกไปจะพบว่าเหลือแต่เสน่ห์ในตัวของกีฬาในแต่ละชนิดเท่านั้น แต่ถ้าพูดถึงความครบเครื่องที่รุนแรงและอันตรายยังไงยังไงก็ต้องเป็นมวยไทย เพราะว่าแทบจะหาศิลปะการต่อสู้ชนิดอื่นมาเทียบไม่ได้เลย คอมเมนต์ท่านต่อมากล่าวว่าฉันกำลังเรียนมวยไทยอยู่ และก็อยากจะแนะนำให้ทุกคนได้มาเรียนด้วย เพราะมวยไทยเป็นกีฬาที่ครอบคลุมทักษะหลายอย่างมากๆ คอมเมนต์ท่านต่อมากล่าวว่ามวยไทยปัจจุบันเป็นหนึ่งในศิลปะการต่อสู้ที่มีชื่อเสียง และได้รับการยอมรับในระดับโลก พร้อมทั้งได้รับการพิสูจน์แล้วว่ามีประสิทธิภาพ ซึ่งเป็นเหตุผลที่ว่าทำไมมวยไทยถึงเป็นที่โดดเด่นในกีฬาศิลปะการต่อสู้ และมีประวัติศาสตร์มาอย่างยาวนาน มวยไทยได้รับการทดสอบทั้งในการแข่งขันและสถานการณ์จริงมาเป็นเวลาหลายปี ทั้งนี้ยังมีการปรับปรุงต่อสู้ให้รวดเร็วขึ้น มีประสิทธิภาพและทรงพลัง มวยไทยเป็นกีฬาและศิลปะการป้องกันตัวที่ไม่เหมือนใคร ประกอบด้วยการใช้หมัด เข่า ศอก และหน้าแข้ง สิ่งนี้ทำให้ผู้ฝึกต้องใช้อาวุธทั้งหมดที่มีในร่างกาย คอมเมนต์ท่านต่อมากล่าวว่าฉันกำลังเรียนมวยไทยอยู่ และก็อยากจะแนะนำให้ทุกคนมาเรียนด้วย เพราะมวยไทยเป็นกีฬาที่ครอบคลุมทักษะหลายอย่างมากๆ คอมเมนต์ท่านต่อมากล่าวว่าฉันเคยเรียนคาราเต้เมื่อ แปด ปีที่แล้ว ฉันสามารถทนได้กับลูกเตะในทุกๆแบบที่เตะเข้ามา แต่เมื่อฉันลองสลับไปฝึกมวยไทยดู แล้วโดนเตะเข้าฉันสาบานต่อพระเจ้าเลยว่าฉันรู้สึกเหมือนกำลังจะตายจริงๆ นักมวยไทยเตะได้รุนแรงมากๆ คอมเมนต์ท่านต่อมากล่าวว่ามวยไทยคือศิลปะการป้องกันตัวที่สามารถนำไปใช้ได้ในชีวิตจริง เพียงแค่เราตั้งใจและเรียนรู้มันเท่านั้นเอง คอมเมนต์ท่านต่อมากล่าวว่าฉันขอพูดตรงๆเลย ฉันไม่เคยโดนลูกเตะที่เหมือนผู้ชายเตะมาก่อนเลย จนได้มาฝึกมวยไทย ความรุนแรงของมวยไทยสามารถทำให้คุณเจ็บขาไปหลายวันได้ หรืออาจจะต้องเข้าโรงพยาบาลก็ได้เลย คอมเมนต์ท่านต่อมากล่าวว่ามวยไทยเป็นหนึ่งในศิลปะการต่อสู้ที่มีประสิทธิภาพมากที่สุด โดยเฉพาะต้องอยู่นอกสังเวียน ทุกการเคลื่อนไหวสามารถนำไปใช้ได้ในชีวิตประจำวันและความเป็นจริงได้ โดยเฉพาะหากเกิดกรณีที่คุณจะต้องต่อสู้เพื่อป้องกันตัวต่อตัว คุณจะเรียนรู้การเตะและการต่อยแบบหนักหน่วงและมีความหลากหลาย รวมถึงการพัฒนาความสมดุลของร่างกายและจังหวะ footwork ระหว่างการต่อสู้ถูกโจมตีให้มีช่องโหว่น้อยที่สุด และคอมเมนต์ท่านสุดท้ายของคลิปนี้ก็ได้มากล่าวว่า มวยไทยเป็นศิลปะที่ยอดเยี่ยม แต่ไม่เหมาะสำหรับการป้องกันตัวในโลกแห่งความเป็นจริง เว้นแต่คุณจะหายิมมวยไทยที่สอนการประยุกต์ใช้การป้องกันตัว มวยไทยเป็นรูปแบบต่อสู้ที่ยอดเยี่ยม แต่ว่าขาดการต่อสู้แบบกลุ่มและการใช้งานตามท้องถนน ใน เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ของโรงยิมที่มีอยู่ ส่วนใหญ่แล้วจะสอนให้คุณขึ้นสังเวียนกับผู้ต่อสู้เพียงคนเดียวที่ได้รับการฝึกฝนรูปแบบเดียวกันกับคุณ ซึ่งนั่นเหมาะสำหรับการออกกำลังกายและการแข่งขัน แต่ว่ามันแย่มากสำหรับการต่อสู้บนท้องถนน และนี่ก็เป็นเพียงคอมเมนต์บางส่วนของชาวต่างชาติที่เราได้หยิบยกนำมาแปลเพื่อให้ทุกคนได้ฟังกัน หากคุณชอบวิดีโอชุดนี้ก็กดไลค์ กดติดตามเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ของเราก่อนใคร สวัสดีค่ะ